สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาเจอกับตุ๊กกี้คือเก่าเด้อจ้า มีเมนูหนึ่งมานำเสนอจ้า สำหรับคนมักกินผักเด้อจ้าทุกคน สำหรับตุ๊กกี้มักมักจ้าพี่น้องจ๋า มักกินผักบักคักเลย แต่ส่วนมากตุ๊กกี้สิมักกินผักลวกเด้อจ้า เพราะว่าผักลวกมีประโยชน์หลายอย่างจ้า แล้วกะป้องกันเชื้อโรคต่างๆจ้า แล้วกะพยาธินำเด้อจ้า แต่ผักสดก็มีประโยชน์คือกันเด้อจ้า แต่เฮาต้องทำความสะอาด ล้างให้สะอาดเด้อจ้า เพราะจะได้บ่มีสารตกค้างเด้อจ้าทุกคน มาจ้า ตุ๊กกี้ก็เตรียมผักกะหล่ำ ผักบุ้ง แล้วกะผักก้านจองจ้า เอาลงใส่หม้อน้ำที่ตุ๊กกี้เตรียมไว้จ้า อย่าลืมใส่เกลือนำเด้อจ้าทุกคน ถิ่มไว้คราวหนึ่ง บ่ต้องลวกโดนคักเด้อจ้า ตักขึ้นมาพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเด้อจ้า หลังจากนี้เฮาก็มาต้มเฮ็ดน้ำซาวข้าวปุ้นจ้า ก่อนอื่นเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า ตามด้วยกะปิเด้อจ้าทุกคน ตามด้วยเกลือน้ำตาลจ้า แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเด้อจ้า แล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดรอประมาณ 10 นาทีเด้อจ้า ระหว่างรอตุ๊กกี้ก็จะมาเตรียมข้าวปุ้นจ้า หรือว่าขนมจีนนั่นเองจ้าทุกคน ปกติเขาเจ้าสิใส่ขนมจีนแบบบีบสดเด้อจ้า แต่ว่าตุ๊กกี้สะดวกขนมจีนแบบนี้จ้า มันก็จะได้กินเร็วแหน่จ้าจักหน่อยหนึ่ง ใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้ลงไปจ้า ตามด้วยพริกป่น ผงชูรสจ้า มักเผ็ดก็ใส่หลายๆเด้อจ้า แต่สำหรับตุ๊กกี้มักเผ็ดกลางๆจ้า หลังจากนั้นก็เอาน้ำปลาร้าที่เฮาปรุงไว้มาเทลงเลยจ้า แค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า ต่อไปเฮาก็โคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันจ้า แล้วก็ซิมเบิ่ง ถ้าโอเคก็ไปกินกันเลยจ้า